Saranae Share Wae สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นอะไรก็แล้วแต่อย่าว่าแต่เป็นภาพนิ่งเลยต่อให้เป็นภาพเคลื่อนไหวอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะมันใช่สิ่งเดียวกับที่คุณคิด
อยากให้คุณผู้ชมได้ลองดูด้วยตาตัวเองก่อนค่ะ
ทักทาย FC ก่อนเด้อ หมอดำเขาชื่ออะไรครับเนี่ย
Saranae Share Wae แชร์คลิปสั้นครับ
เนี่ยเขาชื่ออะไรตัวเนี้ย
วันนี้พามาชมความน่ารัก
ข้าวฟ่าง ทักทาย FC ได้ข้าวฟ่างแล้ว
ของเจ้าข้าวขว้าง แมวเปอร์เซียผสมนะครับสีขาวสวยงามมากน่ารักจริงๆเลย
ฟ่างสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เขาชื่อข้าวขว้างนะครับ เป็นแมวของหมอดำนะครับ ที่ตำหนักปู่ผาแดงครับ
ว่า
อ๋อ
เข้าใจไหมล่ะ
ครับ
เขาเคารพก็เคารพเขาบอกเคารพก็บ่ต้องมา
อืม
งานมาล่ะเนี่ยตอนนั้นยังเป็นบาคูนอยู่
ใช่ครับใช่ครับยังเป็นพระคูณอยู่ครับ
ยังเป็นบาคูน ยังเป็นบาคูนอยู่เด้อยังไม่ได้เป็น
ครับ เป็นไงครับพุทธคุณดีไหมปู่
อันนี้ไปมู่เกินไป
ฮะ
โอ้ยมู่เกิน
โมเกินไป
มู่เกินไป
ไม่แล้วดีไหมครับพุทธคุณ
ขังสิ
ขลัง
มากันหมดละเด้อมาก็หมดละเด้อแมงงอดมาเนี่ยเอาหางแง่ได้หน่อยติดปลายหางมันนิดเดียว เด้อ มดบ่รู้จักสมาบ่ล่ะ มดน้อยๆก็เนี่ยมด
มดตะนอยมดตะนอย
น่าละไอ้นั่นเอาหางแง่ไปได้บ่น้อยคือกัน
อืม
เห็นบ่ล่ะ
อืม
นดขันไฟนี่ตัวน้อยไอ้นี่เขาไปอยู่ใต้เด้อใต้โคจสาร
ครับ อ๋อได้เยอะเลย
ไอ้นี่เอามาหลายสิ
อืม
โอ้ยขันไฟนี่ผู้ใดแพ้ตายเลยเด้อ
ใช่ใช่
เด้อ บ่พิษบ่หลายเด้อแต่ที่นี่จงอางเขาเร็ว ดีก็ได้บ่มีผู้ใดไปเบียดเบียนหรอก
อืม
กลัวจะตีเสื้อซื้อเสียงซื้อเอียงซื้อบารมีเขาบ้างแต่เป็นไรโคตรโกงมาซะหมดเรื่องปูจะแบอำนาจบารมีเป็นงูจงอางให้มีพิษเยอะๆเห็นืไหมล่ะไปบ่รอด
อ ม
ให้เหมือนอีร้อยเหลือมนี่อีเหลือม
งูเหลือม
อีเหลือมนี่พิษมากที่สุดเลย พิษหลายกว่ามูเลยเขาก็เลยปรณาเขาเจอพระอิศวรนี่ละเด้อลูกองค์อินนี่ละ เขาก็บอกเลยว่าค่อยก็อยากจะถือศีลกินเพลคือ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไปบวชก็บ่ได้เป็นอีหยังก็บ่ได้ก็อยากจะเป็นนั่นละเพราะเป็นมนุษย์แล้วจะบวชได้ เขาก็เลยถือศีลกินเพลก็จะคายพิษสิ
อืม
คายพิษกับไอ้มนุษย์ผู้ใดอยากได้พิษก็วันนี้เขาปรณาเขาจะขึ้นนะเขา
ค่ะ
พวงหรือพวงหลีก็ขึ้นชีวิต พวง บาหลวงนะโดยบาหลวง
ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังเจอกันคลิปหน้าครับ